สาเหตุที่นางยังไม่ตื่นขึ้นมาเพราะเรื่องราวเหล่านี้ ข้าจะลองใช้ความทรงจำที่ปรุงแต่งดู หวังว่าจะได้ผล นี่คือชีวิตใหม่ของเจ้า เจ้าจะเติบโตมาอย่างไร้กังวล ชีวิตที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของบิดามารดา ไม่ต้องใช้ชีวิตเป็นบุรุษ สามารถแต่งตัวแบบใดก็ได้ที่ตัวเองต้องการ ไม่ต้องมาเรียนรู้เรื่องมารยาทใดๆ ไม่ว่าจะเช้าหรือกลางวันก็สามารถทำอะไรได้อย่างอิสระ เป็นอัญมณีเม็ดงามที่ทำให้เหล่าคนในเมืองต้องชายตามอง มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้สนใจ เพราะการกระทำนั้นสร้างความสนใจให้กับนาง แต่กลับเกิดเรื่องประทับใจเพราะคนที่นางสนใจเดินมาหานางด้วยตัวเอง เขาเอาชนะคู่แข่งทั้งหมด และผ่านคุณสมบัติหลายอย่าง หลังจากนั้นก็ได้แต่งงาน กลายเป็นสตรีที่มีความสุขที่สุด ใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรอยู่กันด้วยความรัก บุตรเติบโตอย่างช้าๆ ใช้ชีวิตจนแก่เฒ่า กลายเป็นดินใต้สุสาน แต่ก็ไม่เคยแยกจากกัน เหมือนว่าความทรงจำนี้จะไม่เพียงพอที่จะทำให้นางตื่นขึ้นมา งั้นก็มากกว่านี้ ชีวิตที่ไร้ซึ่งความทุกข์ สตรีที่สวยที่สุด งดงามและเข้มแข็งที่สุด มีสหายทั่วท้องจักรวาล และยังได้ความรักจากทุกคน ยังไม่พออีก งั้นก็เอาไปอีก เหอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย